ก่อนอรุณขึ้นเช้าของวันใหม่ เฮามาทำใจให้ผ่องใส ตาม คำของสมเด็จพระจอมไตรพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า คือการ ละอกุศลทั้งปวงทำกุศลให้เกิดขึ้นทำจิตให้ผ่องใส ผ่องแผ้ว มาชำระใจของเฮา พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนแต่ก่อนบวชมาใหม่ๆเพิ่นว่า ตื่นมายามมื้อเช้าเผาร่ำเรียนให้เรียนหนังสือท่องมนต์ สมองยังโปร่งปลอดโปร่งบ่ทันคิดหลาย บ่ทันเหลียวเห็นบ่ทันคิดหลายจิตบ่ทันฟุ้งแรง พอขณะคนนอนหลับส่ำดับเครื่องไว้ ถ้าผู้จิตใจบ่วุ่นวายอยู่แต่ดั้งเดิม นอนหลับก็มิดซิลีบ่เมียขึ้นมา จิตมันก็เริ่มทำงานสตาร์ทเครื่องใหม่ บาดนี้ก็ เฮาบ่ทันปล่อยจิตไปตามอารมณ์ เฮาก็เลยต้องมา ตื่นขึ้นมาก็เลยมาฝึกจิต โดยการ เอาจิตไป ฝึก ภาวนา บ่ได้ปล่อยจิตไปตามยถากรรม โดยตามแบบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลุกขึ้นมาก็ สำรวมจิต ภาวนา ให้มันติดกับคำ พุทโธหรือดูลมหายใจ จับ ลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ดูลมหายใจลมกระทบจมูกพยายามจับจ้องดู ตั้งสติดีลืมตาไว้ ก็บ่จำเป็นว่าสิลืมตาหรือหลับตาหลับตาลืมตาเอาเป็นว่า เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิมีสติสัมปชัญญะรู้เมื่อคิงรู้เมื่อตนโตรู้เมื่อลมหายใจ หายใจเข้าเบาๆค่อยๆประคองลมหายใจเบาๆตามรู้ลมไปสุด ถึงท้อง ค่อยๆปล่อยลมเบาๆประคอง เหมือนบุรุษ ถือภาชนะเต็มด้วยน้ำเดินไปในทางทุรกันดาร ในทาง ลาดสั้น ในทางโปกสั้น บุรุษนั้นจะพยายามบ่ให้น้ำกระเซ็นเด่นออกน้ำเหี่ยออกจากภาชนะ ก็ต้องบุรุษต้องค่อยๆอันเป็นว่าบางเทื่อเฮาตื่นมาถ้ามันส่วงง่วงมันซึม คู่มื้อนี้ก็ยังดีว่ามีกาแฟซอยเพื่อให้จิตให้กายตื่น แต่ก่อนบ่มีก็ต้องตื่นขึ้นมาเฮ็ดจั่งใดเอาน้ำล้างหน้าแล้วก็เดินจงกรมก่อนเดินย่างวับวับพุทโธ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 ไป หรือตื่นมาก็ว่าพุทโธแล้วก็สวดสาธยายธรรมจักบท หรือสวดอิติปิโสหรือ อ่าบางคน ถ้าปันปฏิโมกข์ได้จั่งซี้ คืออาตมาตื่นมาก็สิสวดปฏิโมกข์จัก วรรค จักสิบยี่สิบหรือสามสิบสิกขาบทจั่งซี้ แล้วก็เดินจงกรมบาดเพื่อให้ใจมันซื่น เดินจงกรมพุทโธพุทโธพุทโธ กาว่าเห็นโลเห็นการก้าวขาวับปั๊บพร้อมกับพุทโธลงตัวแล้วก็จับใส่ลมหายใจ จับก้าวขาพร้อมลมหายใจพร้อมพุทเหยียบการก้าวขาลมหายใจพร้อมพุท พร้อมโธปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บลงตัวค่อยประคองประคองประคองให้ละเอียดละเอียดเบาเบา เฮ็ดใหม่ๆเฮ็ดแบบมันเป็นหยาบๆแต่ต่อไปก็ค่อยเบาเบาลงแล้วบาดเฮาก็ กาว่าใจเฮาซื่นจิตเฮาซื่นเฮาก็นั่ง นั่งอิริยาบถใดก็ได้ ซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายจั่งใดก็นั่งอยู่ในห้องก็ บ่คลุมผ้าก็ได้ คลุมก็ได้ นั่งอยู่ในห้องธรรมดานี่ก็ตื่นมาให้เฮาสำรวมก่อนนั่ง ก่อนเฮาสิไปเฮ็ดแนวอื่นตื่นขึ้นมานี่รวบรวมใจก่อนปั๊บปั๊บ ครูบาอาจารย์เคยสอนเนาะหลวงปู่ฤาษีลิงดำสอน อาตมาเฮ็ดเบิ่งก็รู้สึกว่าดี คือตื่นมาปุ๊บปั๊บก็ลุกนั่งปุ๊บปั๊บก็ม้วนขาเข้าก็ตั้ง หายจับลมหายใจก่อน อย่าทันพามันคิดเรื่องอื่นมากมายนะ อ่าอย่าทันพาปล่อยใจให้ไปมีสตาร์ทในเรื่องอื่นเพราะ ตื่นมาใหม่ๆใจมันยังว่างอยู่ หรือบ่ว่างถ้าเฮาก่อนสินอนเฮาว่าพุทเฮาภาวนาพุทโธพุทโธจับลมหายใจ ตื่นขึ้นมาปั๊บมันก็สิ จับลมหายใจพุทโธก่อน ถ้าฝึกกสิณนำกสิณชื่อจับภาพพระพุทธรูปแต่ตอนนอนเฮาจับภาพพระรูปพุทโธ พุทโธหลับ หูเมียขึ้นมาปั๊บ เมื่อหูเมียขึ้นมาเสียงแว่วตาสว่างความรู้สึกปึ๊บขึ้นมามันก็สิคิดถึงพระพุทธรูปก่อน นี่ มันก็จะเป็นพุทโธเฮาก็ตามรู้คิดถึงปั๊บให้ลุกตามรู้ตามไม่ทันอย่าปล่อยมันซื่อๆพอจิตมันสตาร์ทปั๊บมันคิดถึงพุทโธก่อนเฮาบ่ใส่ใจมันก็ไปคิดเรื่องอื่นบัดเรื่องที่มันยังค้างๆไว้ในใจแต่เมื่อวาน ตัวใดก่อนมันก็สิมาก่อนพับไป แต่คันจิตเฮา อ่าก่อนที่นอนมีพุทโธมีคำภาวนามีรู้ลมหายใจมีภาพพระอยู่สิสมมุติฝึกกสิณนำ มันยามหูเมียขึ้นมาปั๊บมันก็สิเกิดภาพกสิณก่อนพับขึ้นมาแล้วพุทโธมันก็สิดังตามดูลมหายใจเฮาต้องตามประกอบตามรู้ กับมันภาวนาพุทโธพุทโธดูดูลม ดูภาพกสิณของตนเองพยายามคอยประคับประคองดูแล้วแล้วเล่าแล้วอย่าประมาทอย่าขานเบิ่ง อย่าว่าเอาล่ะ กาว่าใดมันชัดใส ผ่องใสใจเฮาผ่องใส นุ่มนวลม่วนเบิกบาน มีปีติในใจอิ่มเอิบในใจ เมื่อมีปีติอิ่มเอิบในใจนี่ใจเฮาสิบ่เหงาบ่เศร้าบ่ซึมบ่หงอยเหงเหงา บ่ท้อแท้ มันสิชุ่มชื่นเห็นพุทโธจิตปลื้ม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 มีความปราโมทย์ปลาบปลื้ม ถ้านั่งหลับตาก็สิมีความสว่างนวลๆใสบริสุทธิ์ขึ้นมา พอสมควรแล้วเราก็จั่งลุกออกไปในอิริยาบถอื่นไปสู่โสรมศาลาไปสู่ที่อื่น อ่า เฮ็ดจั่งซี้ เทื่อหน้าล้างคิงแล้วก็ไปนั่งภาวนาหรือเดินจงกรม แล้วก็นั่งภาวนาจับลมหายใจ เฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็สิเกิดพอกพูนพอกพูนพอกพูนพระพุทธเจ้าจึงว่า เมื่อกระทำให้มากเจริญให้มากอยู่ซึ่งอานาปานสติ จิตของเราจะไม่ลำบากตาของเราไม่กายของเราจะไม่ให้ไม่ลำบากจิตจะหลุดพ้นจาก หลุดพ้นจากความวุ่นวายหุนหวย หลุดพ้นจากความอึดอัดคับแค้นเคืองใจ แม้นคนเฮามีทุกข์มีความลำบากตรากตรำทำงานพลัดพรากจาก นอนหูเมียขึ้นจิตมันก็สิปล่อยวางไปตามขันอย่าลืมว่านอนหลับก็มีกุศลประโยชน์เห็นบ่ คนเฮานอนบ่หลับวุ่นวายถ้านอนหลับหูเมียขึ้นมันก็ เบาไปอีก แต่ก็ฝึกลมหายใจคนมีความทุกข์แห้งก็สิมี การกด เกร็ง ก็จึงมีการปล่อยวางโดยธรรมชาติเป่าผายลมทั้งปาก <sighs> ก็เพราะว่ามันมีทุกข์ บาดนี้เฮาก็มาจำ จัดการกับลมหายใจก็คือเป่า ลมหายใจออกก่อนหายใจเข้าหยุด เป่าลมหายใจทางปากสองสามบาทหายใจเข้าหยุด ภาวนาไปนำเฮ็ด บางเที่ยเฮาก็ต้องอาศัยว่าเพื่อจะให้จิตสมาธิทรงตัวอยู่นานๆ ก็หายใจเข้า หยุดนับหนึ่ง เป่าลมหายใจ พอหายใจเข้าพุทโธแล้วก็หยุดนับหนึ่งสองสามสี่ไปฮอดสิบ ฮอดสิบแล้วก็ถอยสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหยุด เฮ็ดลบจักสองเที่ยวสามเที่ยว นี่มันการฝึกคือขณะที่เฮานับนี่เฮาก็ตั้งใจว่าเฮาสิพยายามบ่ให้ลืม พยายามประคองจิตอย่างเต็มที่ นี่คือว่าหัดฝึกทรงจิตให้อยู่นาน ต่อไปจากสิบแล้วก็ถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลังมันสิสิ้น เฮาก็สิได้ดน ตั้งเที่ยเฮาพุทโธหนึ่งเที่ยสองเที่ยมันปาเฮาถิ่มเลยเด้จักไปไส เพ่งพระพุทธรูปเพ่งภาพนึกถึงภาพพุทโธพระพุทธรูปขึ้นมา สองสามบาทจักเสียไสมีภาพแนวอื่นขึ้นเกิดขึ้นในใจความคิดได้เกิดขึ้นภาพก็ปรากฏในใจเกิดขึ้น อันนี้ฝึกสมาธินี่เฮาก็ต้องมีเทคนิคแล้วก็ บ่แม่นว่าซ้ำนี่พอแล้วบาดมันเฮาเฮ็ดจั่งซี้ได้นอนหัวเมียขึ้นมาเป็นความใหม่ ลุกจากสถานที่เดิม เข้าไปในแวกบ้านบิณฑบาตก็เป็นแนวใหม่ ไปเห็นคนได้ยินคนเว้าเรื่องนั้นมาใจเฮาแวบไปนำเขา มันก็เปลี่ยนความรู้สึกอยู่เลยเพราะฉะนั้นเราต้องตามรู้ตามประกอบตามดูดูลมหายใจหยุดความรู้สึกนึกคิดตึกอยู่ที่ลมหายใจ หยุดอยู่ตรงนี้ ก่อนสิลุกขึ้นไปอรุณใหม่ ทำใจให้ผ่องใส เมื่อนั้นเฮาก็สิอารมณ์ดีสบายใจดีคนอารมณ์ดีบ่แม่นสิหัวอยู่เบิดมื้อดอกคนอารมณ์ดีมันก็สิมีหน้าอิ่มเอิบผ่องใส มันชื่นใจโอ้ ถ้าร่างกายเฮาบ่เจ็บไข้ได้ป่วย มันก็มีความชื่นใจอยู่ภายใน มีความปิติมีความอิ่มเอิบมีความปราโมทย์ลงมา เบิ่งลมหายใจก็ม่วน นะพอภาษาม่วน ความทุกข์สิบ่เสียดแทงใจเฮา แล้วก็วันนั้นเป็นวันใหม่ที่วันที่สดชื่นที่แจ่มใส เมื่อมีอารมณ์ใดมากระทบเห็นความอารมณ์มากระทบมันเห็นความทุกข์โอ้เจ้าเจ้าเจ้า เมื่อเห็นความทุกข์เฮากลับมาดูลมหายใจสำรวมอินทรีย์จิตเฮา ยกใจเฮาออกจากความทุกข์ไปไว้นำพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นำศีลนำธรรมนำคำภาวนา นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่พุทธรูปที่เฮาเห็นแล้วมีความดีใจพอใจฮักแพงเพิ่น หรือพุทธรูปบางองค์เฮาเหลียวเบิ่งนี่เขาเสียเป็นรอยยิ้มยิ้มยิ้มจักหน่อยเหมือนหลวงปู่โสธร อ่า ลางบางรูปที่เขาเห็นมีรอยยิ้มในหน้าปั๊บนี่เฮาจับมาเฮาสิเบิ่งพุทโธ พุทโธ ใจเฮาก็เบิกบานไปนำเหมือนกับเพิ่นยิ้มให้จังซี่นะ อันนี้คือฝึกใจของผ่องใส ผ่องแผ้ว ดีหรือชั่วอยู่กับความคิดดีหรือชั่วอยู่กับเฮาทำจิต คือคนเฮาไปเบิ่งตลก อ่าเขาเว้าเขาเฮ็ดตลกใจเฮาก็หัวขวน ยิ้มแย้มคันไปเบิ่งคนถูกทรมานเฮ็ดเบิ่งสัตว์ถูกตีถูกทรมาน หัวบ่ได้ดอกยิ้มบ่ได้ดอกมันก็เหงา อันนี้ใจเฮาปรุงแต่งได้ ปรุงแต่งจิตปรุงแต่งกายปรุงแต่งใจ เพื่อสิใจเฮาให้เข้าใจสภาวะ เฮ็ดใจให้แช่มชื่นเบิกบาน แล้วเฮาก็สิบ่มีความ หงุดหงิดรำคาญในวันนั้นใจเฮาก็สิแช่มชื่น ฉะนั้นจึงพยายามตั้งใจเจริญ เบิ่งลมหายใจยามมื้อเช้า ก่อนรับอรุณวันใหม่ทำใจผ่องใสให้ได้ ทำใจให้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าฟ้าว อย่าทันฟ้าวสิไปเฮ็ดแนวอื่นอย่าทันฟ้าวคิดมาก ตอนนี้คิดพุทโธคิด พุทโธธัมโมสังโฆคิดดูลมหายใจนึกถึงพระพุทธเจ้า เฮาเกิดมาใน โลกมีศาสนามีธรรมคำสอน มีครูบาอาจารย์มาสอนมีพระธรรมคำพุทธเจ้า มีพระพุทธรูปตัวแทนพุทธเจ้าให้เฮาเห็นเห็นเดียวไปทางใดเห็นเบิด ถ้าเฮาไปเกิดอยู่ใน บางประเทศที่บ่มีพุทธศาสนาเฮาก็บ่มีแนวนี้ ชีวิตก็อีกเป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นทำใจเจ้าของพยายามดูแลใจเจ้าของ เฝ้าดูจิตใจดูลมหายใจดูการเปลี่ยนแปลงร่างกายมันเริ่มทรุดโทรมไปลมหายใจก็แผ่วลงแผ่วลง หัวใจลางเที่ยก็เต้นค่อยบ้างเต้นแฮงบ้าง ชีพจรค่อยบ้างแฮงบ้างลางมื้อก็มึนหัวปวดหัวลางมื้อก็เบิกบานลางมื้อก็ ปวดคิงลางมื้อก็ผ่องตื่นขึ้นมาสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ตามสังเกตสังห้อมซ้อมเบิ่ง เมื่อวานนี้ชื่น กระปรี้กระเปร่า มื้อนี้ตื่นขึ้นมาบัด ปวดไหล่มื้อนี้ตื่นมาบัดปวดแอวปวดคิง มันบ่อยู่ปกติเด้นี่คือความจริง สามัญลักษณะความบ่เที่ยงของสังขาร แปรปรวนอยู่ตลอดนอนคือเก่านอนเวลาเก่าตื่นเวลาเก่า แต่ว่าร่างกายบ่คือเก่าแต่ละมื้อมีความเปลี่ยนแปลง นี่สังเกตจังห้อมซ้อมเบิ่งแล้วเฮาพิจารณาตามความเป็นจริงว่า สังขารนี่มันแปรปรวนบ่เที่ยง มีความแปรปรวน มันเป็นทุกข์นะเพราะความแปรปรวนของมันมันเป็นทุกข์จังซี่ พอเฮาไปยึดถือว่าเป็นตัวตนของเราก็ยิ่งทุกข์มาก ถ้าเฮาเข้าใจว่าสังขารร่างกายนี่บ่แม่นตัวตนของเฮา มันเป็นสภาวะธรรมชาติปรุงแต่งขึ้น บ่แม่นสัตว์บุคคลตัวตนของไผของมันมันเป็นอนัตตา เป็นแต่ธรรมชาติปรุงแต่งขึ้นถ้าเราเข้าใจไปฮอด ดูแล้วดูเล่าเข้าใจถึงนี้ เฮาก็สิบ่ทุกข์ก็ปล่อยวางในสังขาร เห็นมันเป็นดูมันเป็นตามสภาพความเป็นจริง นี่นี่อยู่อยู่ตรงนี้ความยึดถืออยู่ตรงนี้ ตราบใดเรายังเห็นว่าเป็นตัวกูของกูของเราของเขา ความเป็นตัวตนก็ย่อมมีอยู่ตลอดไปเพราะบ่เข้าใจสภาพความเป็นจริง เข้าใจบ่เข้าใจความเป็นจริงมันก็เป็นของมันอยู่ปกติจังซี้นะ อันนี้จึงพยายามดูลมหายใจดูความตึกนึกคิดดู กายเจ็บกายปวดกายทรมานดูธรรมอันใดเกิดขึ้นในใจ ใจเฮาทุกข์จะหายบ่อิจฉาบ่ริษยาบ่จังซี้นะ พยายามตึกนึกคิดอยู่ตลอด จากนี้ก็ตั้งใจภาวนา